สวัสดีครับทุกคน แล้วก็อยู่กับ อี พี สอง แล้วนะ เป็นไงทุกคน ที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้ สวยไหม เดี๋ยวเรามาลองทำกันเชิญบาย โดยขั้นแรกเนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสร้างรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาสามรูป รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง แล้วก็รูปที่สามขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นจะให้ทุกคนเนี่ยเขียนตัวเลขขึ้นมา ศูนย์ถึงเก้า ปุ๊บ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  พร้อมกับเลือกฟอนต์เลือกขนาดตามใจชอบ เออ แล้วเราก็จะ Copy แล้วก็วางไปอีกให้มันได้ครบสี่แถวนะ แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ปรับสี่เหลี่ยมด้านบนกับด้านล่างให้มาอยู่ด้านหน้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยนำรูปที่ตัวเองต้องการเนี่ยมาใส่ แต่ผมแนะนำเป็นรูป พี เอ็น จี นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนสี ให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับ หลังจากที่คุณเลือกสีเสร็จแล้วให้ลากหรือเลื่อนตัวเลขไว้ตำแหน่งที่คุณต้องการได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ข้อความเพื่อบอกว่าเออรูปของเรานี่คืออะไรสักนิดสักหน่อย หลังจากนั้นเนี่ยทุกคน Copy สไลด์ที่หนึ่งและเลือกรูปภาพกับข้อความขยับไปทางด้านซ้ายมือ แล้วก็วางรูปถัดไปที่ทุกคนต้องการจะให้สไลด์เนี่ยมันเล่นต่อ และหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนปรับสีปรับฟอนต์อะไรให้เรียบร้อย แล้วทำแบบนี้กับสไลด์อื่นๆที่คุณต้องการ แล้วคุณก็จะได้สไลด์สำหรับการ present สวยๆแล้วครับ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าสไลด์เนี่ยมันมีการขยับจากขวาไปซ้าย ให้ทุกคนเนี่ย Copy รูปและข้อความไปวางไว้บนด้านขวาของสไลด์ก่อนหน้า และอย่าลืมปรับ Transition ให้เป็น Morph ด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้สไลด์ของเราเนี่ยมันต่อเนื่องและ smooth ยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ฝากกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป